สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาจับอำเภอ ยี่สิบห้า อำเภอกัน จะเป็นคอนเทนต์อะไรต่อไปต้องไปติดตามชมกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะได้อำเภออะไรไปบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อำเภอสารพีค่ะทุกคน
โอ้ my god จับก้นๆใช่ปะ อำเภอจอมทองค่ะ ใกล้หรือไกล ไม่รู้ อำเภอแม่แตงค่ะ
อำเภอกัลยาณิวัฒนา ครับผม
อำเภอแม่วาง
อำเภอสันทรายคาวาอิ ตื่นเต้นอะ อำเภอสันกำแพง ดีปะ
อำเภอดอยหล่อ อุ๊ย อำเภอแม่อายตรงไหนอ่ะ
ดีเหรอวะ
ขอเมียงดง หางดงหางดง เอ้ยอำเภอหางดง
หนูอยากไป ไกลๆ ดอยสะเก็ด
อ่านออกเสียงดังๆเลย
โดนแน่เลยหนูอ่ะ ไปเอาสอง อำเภอเวียงแหง
เก่งมากจ้ะ เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ และเราได้อำเภอสะเมิงค่ะ ที่ไหนวะ ได้อำเภอฮอดค่ะ อำเภอชัยปราการค่ะ
อำเภอแม่แจ่มค่ะ อำเภอดอยเต่าค่ะ ดอยเต่าดิ
อำเภอเชียงดาวค่ะ
เอ๊ะ อำอำเภอ ซันพาซัมปาทองค่ะซัมปาทอง
ในสามอันสุดท้าย แม่ออนค่ะ
ได้อำเภอพร้าวค่ะ
ไม่รู้เลยว่าจะได้อำเภออะไร <laughs> และสิ่งที่ได้ก็คือ อำเภออมก๋อยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือผลการจับฉลากแบ่งอำเภอของพวกเราเองนะคะสำหรับอำเภอเมือง chiangmai เนี่ยยายหนูจะพาทุกคนไปเที่ยวเอง แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ ยี่สิบห้า อำเภอหลังจากนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Love Trip.